ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เซฟหลวงปู่แสง เซียนพระป้องหลวงปู่แสง จากกรณีที่มีข่าวหลวงปู่แสง มีคนปล่อยคลิป ลักษณะคล้ายถูกตัวสีกา ล่าสุดอาจารย์ลิงเซียนพระเมืองขอนแก่น ป้องหลวงปู่แสง ถามหมอปลาต้องการอะไร คนใกล้ชิดทำแย่ สื่อทำเสี้ยม อีกด้านชาวโซเชียล เริ่มออกมาแฮชแท็กเซฟหลวงปู่แสง จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักพุทธและสื่อมวลชน บุกพำนักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์ของหลวงปู่แสง ญาณวโร พระเกจิชื่อดัง อายุ เก้าสิบแปด พรรษา และมีอาการอัลไซเมอร์ โดยอ้างว่ามีการร้องเรียนพฤติกรรมถูกตัวผู้หญิง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊กชนะวุฒิ อุดโท หรืออาจารย์ลิงคชาวุฒิ เซียนพระชื่อดังเมืองขอนแก่น โพสต์ข้อความระบุว่า หลวงปู่อายุ หนึ่งร้อย ปี อายุการพรรษาเกือบ แปดสิบ ปี ท่านเหมือนปู่ย่าตายายของเรา ท่านหลงหลงลืมลืม ท่านเดินไม่ได้ ลุกนั่งเองไม่ได้ จำใครแทบไม่ได้ ที่ผ่านมาเกือบ แปดสิบ ปี ในร่มกาสาวพัสตร์ ท่านเคยมีเรื่องพวกนี้หรือ ท่านเป็นที่เคารพสักการะของสงฆ์และฆราวาสทั้งหลาย ในการปฏิบัติไร้ข้อด่างพร้อย คณะอุปถากก็ควรเอาใจใส่ท่านให้มากกว่านี้ หาใช่แต่ยุยงส่งเสริม ปล่อยเลยตามเลย อาสนะสงฆ์ไม่ใช่บริเวณที่ใครขึ้นไปก็ได้ โดยเฉพาะสตรี เรื่องเคาะหัวเป่าหัวรักษา เป็นแต่ความเชื่อเฉพาะตน มันรักษาใครไม่ได้หรอก แต่มันคือกำลังใจ มันมีมานานแล้ว อีกอย่างคณะอุปถากตอบคำถามนักข่าว ก็ตอบแบบงูปลาปลา ไม่ตั้งสติก่อนตอบ มีแต่ต่อปากต่อคำนักข่าว แทนที่จะหาเหตุผลมาปกป้องหลวงปู่ ต่อมากินโชว์ เพื่อจะแจ้งให้เห็นถึงความศรัทธา บนความเขา เป็นช่องให้นักข่าวเล่นข่าว ตีสีใส่ไข่ ว่าเรื่องรักษาบ้างละ เรื่องพระธาตุบ้างละ เพื่อจะเป็นการอวด เพื่อจะสึกพระอายุร้อยปี แล้วคิดว่าตัวเองเจ๋งงั้นหรือ หลวงปู่ท่านเคยพูดงั้นหรือ ว่าจับหัวจับโน่นจับนี่แล้วจะหาย ท่านเคยพูดหรือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเคยยืนยันหรือว่าพระธาตุนั้นคือปาฏิหาริย์ของท่าน ก็มีแต่สิทธิ์ทั้งนั้นแหละ แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา เพราะเขาก็ไม่เคยยุ่งเรื่องของท่าน สองผัวเมียรับเรื่องมา ตั้งตนเป็นมือปราบ ได้พิจารณาก่อนไหม ว่าคลิปสื่อถึงอะไร คนถ่ายคลิปต้องการอะไร หาใช่จะเอาความคิดส่วนตน มาพิพากษาท่าน มันสมควรแล้วหรือ แนะนำย้อนไปพันปี ตัดสินอรหันต์จี้กงด้วย กรรมมีจริง เรื่องสงฆ์ให้สงฆ์ตัดสิน เรื่องกฎหมายให้กฎหมายตัดสิน เราทุกคนไม่มีสิทธิ์ตัดสิน กระบวนการรักษาศาสนาของท่าน มันกำลังเป็นบ่อนทำลายศาสนาอยู่ อย่างไม่รู้ตัว พวกที่คอมเมนต์กันสนุกปาก ก็พิจารณาเอาเถิด ผมขอพูดภาษาชาวบ้านอีกครั้ง ท่านได้ทำอะไรใครหรือยัง ถึงไปตัดสินท่านแบบนี้ จะเอาอะไรกับพระเถระอายุร้อยปี ท่านประคองธาตุขันธ์มาถึงร้อยปีได้ก็บุญแล้ว การแตะเนื้อต้องตัวสตรีต้องอาบัติ หากไม่รู้ตัว หรือสงฆ์อาพาธเป็นสังฆาทิเศษ พระธรรมวินัย การแตะเนื้อต้องตัวแต่จิตใจไม่คิด ก็เป็นอาบัติ สามารถปลงอาบัติได้ ถ้าเหตุการณ์นี้ถ้าสองผัวเมียล้มหลวงปู่แสงลงได้ ก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรแล้ว ในวงกรรมฐาน ขณะที่ชาวโซเชียลต่างกดแชร์กดไลค์และคอมเมนต์จำนวนมาก ส่วนใหญ่พูดถึงไปทางลูกศิษย์และคนใกล้ชิด เช่น ลูกศิษย์ทั้งนั้น หาผลประโยชน์จากหลวงปู่ทั้งนั้น พระลูกวัดที่ดูแลใกล้ชิด ทำไมไม่ดูแลท่านให้ดีกว่านี้ ท่านอายุมากแล้ว ควรดูแลท่านให้ดีกว่านี้ พวกลูกศิษย์ตัวดี หาแต่ผลประโยชน์ หลวงปู่ท่านคงไม่ทำอะไรใครหรอก ดูสังขารท่านก็รู้แล้ว พวกมารทำอะไรท่านไม่ได้หรอก ท่านมีบารมีเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ